ต้นตระกูลสูงส่งรวยกว่าอ้ำ แม้ไม่ดังเท่าคฤหาสน์หรูแคทซอนญ่า ห่มทองหัวจรดเท้า ออกจากบ้านหนึ่งครั้ง ใช้เงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้าน ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกดังแนวหน้าของช่องเจ็ดอีกคนเลยก็ว่าได้ แม้จะยังคงเป็นเบอร์สอง รองจากรุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภา แต่เรื่องฐานะและความรวยนั้นไม่เป็นรองจริงๆ สำหรับแคทซอนญ่า คุณซอนญ่านอกจากจะเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด และได้ขึ้นแท่นนางเอกแล้ว ยังเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า เจ เอส Brand และยังเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านอาหารชื่อดัง Automato Restaurant and Bar ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เธอมีน้องสาวคือคุณแพทพิรยาสิงหะ ซึ่งเคยเป็นศิลปินคู่ชื่อวงว่า แคทแพท ของค่ายเพลงกามิกาเซ่ อาร์ เอส ซอนญ่าสิงหะ เธอเคยเป็นศิลปินรุ่นที่สองกับแพทพิรยาสิงหะ จากค่ายเพลงกามิกาเซ่ โดยได้เปิดตัวพร้อมกันกับกลุ่มศิลปินรุ่นสองกลุ่มอื่นๆ จากเพลงกามิกาเซ่เวฟในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยที่ก่อนหน้านั้นทั้งสองเคยร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง รักฉันเรียกว่าเธอ ซึ่งเป็นเพลงรวมของค่ายกามิกาเซ่ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาก่อนหลังจากนั้นได้ร่วมขึ้นแสดงในคอนเสิร์ตรวมศิลปินของค่ายในชื่อกามิกาเซ่เวฟคอนเสิร์ตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมามีซิงเกิลแรกตามมาในชื่อเพลงไม่ชอบผู้ชายในปีเดียวกัน ช่วงปลายเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีซิงเกิลที่สองคือคนขี้ลืมไม่ลืมเธอ และช่วงปลายเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มีซิงเกิลที่สามคือเริ่มวันไหนจบวันนั้น ในกลางปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แคทแพทได้ออกอัลบั้มใหม่ ชื่อว่า Front Row ปัจจุบันทั้งสองไม่ได้ทำเพลงกับค่ายกามิกาเซ่แล้ว เนื่องจากหมดสัญญา แคทได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ละครเรื่องแรกคือ คือหัตถาครองพิภพ รับบทเป็นพราวพิลาส อีกทั้งล่าสุด เธอก็ได้เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงอีกคน สำหรับนางเอกสาววิกหมอชิด แคทซอนญ่าสิงหะ หลังจากแฟนหนุ่มนักธุรกิจทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ซึ่งนักแสดงสาวและแฟนหนุ่มคบหาดูใจกันมา สอง ปี สี่ เดือนแล้ว โดยแคทซอนญ่าได้โพสต์ภาพบรรยากาศตอนที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติก ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากคนบันเทิงและแฟนๆเป็นจำนวนมาก อาทิ เบลล่ารานี มิวนิษฐา โยเกิร์ตณัฐชา มิ้นท์ชาลิดา ปันปันสุทัศตา แพทริเซียกู๊ด แอฟทักษอร มุกดานรินทร์รัก เชียร์ที่คำพร เนยโชติกา วุ้นเส้นวิริฒิพา หญิงรัฐา ไออภิสดา และอื่นๆ ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอคนนี้จริงๆค่ะ ต้องบอกเลยว่างานแสดงคงเป็นแค่งานอดิเรกของเธอ เพราะทั้งรวยและสวยมากจริงๆ